นะครับ อันนี้นาแปลงข้างๆนะครับ หนูเข้าไปแกะ ไปกินแล้วครับตอนนี้ นะครับ แล้วก็ตรงเวิ้งนั้นก็จะแห้งนะครับเหือดแห้งแล้ว นาเคมีจะเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ใบมันจะงงนะครับ เอ่อหนาปึ๊ดจักว่าหญ้าจักว่าข้าวนะครับ ทำให้หนูเนี่ยมาลงนะครับ กัดกิน เห็นไหมครับเนี่ยเวิ้งเนี่ยครับเนี่ยเวิ้งเนี่ยครับ หนูมันมากัดเห็นไหมครับ อ่า เนี่ยใบมันงงเอาละมาหน้าแดนกันนี่ใกล้ๆกันนี่ เป็นไงครับ ข้อแตกต่าง โอ้เขียวใบตั้งนะครับ นกหนูแมลงไม่มากวนเห็นไหมครับพี่น้องครับ อ่า เนี่ยครับนาพ่อใหญ่ อ่าพ่อใหญ่อนันต์นะครับ มันก็เขียวแบบใบตองอ่อนเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ หมักเทนเดอร์อย่างเดียว หมักเทนเดอร์อย่างเดียวยังได้ขนาดนี้ โอ้โหพี่น้องครับนี่ วันนี้กำลังจะมาใส่ปุ๋ยครับ ใส่ไล่มาตั้งแต่นู่น หัวนานู่นนะครับ แล้วก็ไล่มานี่ วันนี้ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับ ขอขอสี่เก้า เนี่ยครับ อันนี้ก็หมักเทนเดอร์อย่างเดียวนะครับ ยังงามขนาดนี้พี่น้องเลย นี่ขนาดหมักเทนเดอร์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวกำลังจะหว่านปุ๋ยเช่นกันนะครับ เขาใช้เคมีมาตลอด ตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนนะครับ มาเป็น มาเป็น เกษตรอินทรีย์นะครับ ใช้แร่ภูเขาไฟใบหยก นี่ครับพี่น้องครับแร่ภูเขาไฟใบหยก เอามาเป็นคันรถเลย นี่ โอเคครับพี่น้องครับ